เพลอรักเธอจนได้หยุดยังไงไม่รู้เลย
เดี๋ยวลงไปซ้อมพี่
โอ้ย
ไอ้ฟิล
คุณชายฟิลมาโคตรสายได้
ยังไง
ทำไม
ชุดเก่าเลยเป็นไงมึง
อืม
แล้วไงพี่อนาจะมาปะเนี่ย
พี่เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะมา
อือหือ
แต่คบกันมาตั้งนานแล้วทำไมยังเรียกพี่อยู่วะ
เออ
แล้วจะให้กูเรียกอะไร ที่รักงี้หรอ
ก็ ไม่รู้ดิมันก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อยปะ
อืมพิเศษแบบ อาตีปะ อาต
โอ้ยเนี่ยไงเนี่ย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 เดี๋ยวพี่เขามาฟันมึงหัวแบกกูไม่ช่วยนะเว้ย
ี เฮ้ยกูมีไอ้เจมส์กับไอ้วินอะคอยเป็นพยานในเหตุการณ์เว้ยพวกกูอะบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ เออมึงอะเริ่มแซวมันก่อนเลย
ไม่ช่วยกูเลยวะ
คอยดูนะกูจะยุให้เลิกกันแล้วให้มามาจีบพี่อนาดีปะ
โอ้ ไอ้มาร์กอะนะจะมาจีบพี่อนาบอกให้มันโผล่หัวมาเจอพวกเราก่อน
ก็มันอยู่แต่กับพี่วีอะมึงกูก็เลยไม่กล้าไปยุ่งกับมันอะ
แต่มึงกล้ามากวนกู
แน่นอน
เฮ้ยมึงแต่กูว่านะ พี่อนาแม่งสเปคทุกคนปะวะ ขนาดกูอะ กูยังชอบเลย
จริงมึงคนอะไรวะโคตรน่ารักเลยอะ
แฟนกูครับ
หืม
พวกมึงอะนิสัยไม่ดีเดี๋ยวกูจะฟ้องแฟนมึงด้วย
อืม อะไรวะ
กูก็แค่คิดปะวะก็พี่เขาน่ารักอ่ะแค่แซวเฉยอะมึง
เออ
แล้วคนน่ารักคนนั้นอะก็เป็นแฟนกูจริงๆด้วย
เออเอา
พูดหลายรอบแล้วครับ
มึงก็ไม่น่าอวดพี่อนากับเพื่อนแบบนี้เปล่าวะถ้าพี่เขาไม่ได้ยินจะคิดยังไง
พี่เขาจะคิดอะไรวะ
มึงอะคิดบ้างดิ อย่างนี้มันก็เหมือนมึงจีบพี่เขาเป็นแฟนเพื่อไว้อวดเพื่อนเลย
โอ้ยมึงอะคิดมากพี่อนาเขาไม่คิดอะไรหรอก
เออกูอะคิดมากแต่มึงอะหัดคิดบ้าง
โอ้
มึงเลิกเล่นกันได้แล้วส่วนมึงอะไปซ้อมเลยครับ ไป
ก็แม่งอะพูดให้กูคิดมาก
เออ
กูแค่ล้อเล่นเปล่าวะ
เออกูขอโทษแล้วกันกูไม่น่ายุ่งเรื่องของมึงหรอก
เฮ้ยกูไม่ได้โกรธ มึงไปหาแฟนไปแกะเชื่อมโยงมึงเต็มร้อยห้าสิบแล้วชิบหายเอ้ย
แกเชื่อมโยงก็มาว่ะ นี่ดูเขาหน่อย
อยากเตะบ้างวะ
จะได้วะอยู่บริหาร
เฮ้ยฟิล วันนี้มึงเล่นหน้าคู่กับไอ้นัทนะ
ครับพี่
เอองั้นเราทิ้งหลังไว้สามที่ใช่ปะ
เออ
ก็ตามที่คุยไว้เนาะ
ใช่เน้นเกมรุกไง
โอเคงั้นพวกมึงก็เบาๆนะเว้ยน้องเขาตัวเล็กว่ะ
ขนาดอะไรวะ
แพ้แต่ดิ
หวานหวาน
วนมาเจอได้ไงวะพี่
ไก่วีอะดิมันไปจับฉลากมาเมื่อวันนั้นน่ะ
อืมแม่งจับไว้แล้วก็มาช่วยเตะด้วย
ก็มันบอกแล้วไงว่าจะช่วยจับไง
แต่มันก็ช่วยจริงอะแหละ
อืม
อย่าประมาทเขาดิพี่เขาไม่ใช่เล่นๆนะ
อือหือเห็นไปวนๆคณะหมอเนี่ยกลัวกันทุกหมอเลยเหรอครับไม่ต้องห่วงครับอันนี้ไม่ใช่ทันตะ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้นมาพี่แต่ผมไม่อยากให้พี่ประมาทเขาไง
พวกกูก็ไม่ประมาทหรอกก็แค่เตะๆยิงๆเข้าไปจบ
เออวันนั้นกูเห็นพี่เขาลงรูปเสื้อมึงด้วยว่ะ อิจฉาว่ะ
กูนี่ดูไม่ออกเลยว่าใครหลงใครมากกว่ากันนะฮะ
พี่จะมาโฟกัสอะไรเรื่องผมเนี่ยพี่ต้องดูเกมป่ะ
ก็เรื่องมันฮอตสุดแล้วไงตอนเนี้ย
เออเออไปช่างมันมาทวนแผนกันอีกรอบดีกว่า
มา
นะ ก็เดี๋ยวนะเว้ย ไอ้นัทเดี๋ยวมึงเล่นหน้าคู่ไอ้ฟิวเหมือนเดิมนะเหมือนที่คุยกันไว้แล้วมึงวิ่งแซงขวาไป
อืม โอเค เออฮะ
โอเคไหม
โอเค
ไอ้สอง มึงทิ้งหลังได้ใช่ไหมคุมไหว
สบาย
อืมอืม
รู้เอ้า
มึงดูน้องมึงนู่น
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ไอ้ฟิว มึงมีสติไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยฮะ ไหวปะเนี่ย
เอ้ยผมตั้งใจสุดแล้วพี่
อืมหันหน้ามาดิ
อืมฟิวมองหน้ากู มึงมีสติไหมถ้าไม่มีกูจะได้ให้เจ็ดลง
จริง
ฮะ
คือผมไหวพี่พี่นาบอกว่าผมมาเก่งจะตายแค่ลงมาแล้วยิงประตูให้ได้อะแค่นี้ง่ายๆ
ไปไปไปพร้อมแล้วก็ลงได้แล้วก่อนที่เขาจะตัดสิทธิ์
อ่ะมางั้นเดี๋ยวเรามาบูมกันหน่อยไปเร็ว
บูมหน่อยเว้ย มา
มามาหนึ่งสองสามวิ่งมา เฮ้ยได้ไหมมึง
พร้อมมากไปลุย
พร้อมไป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 เฮ้ยลงไปลูกหมาวิ่งอย่าหยุด เฮ้ยฟิว
มึงไปเก็บเลยอะ
ไปได้แล้วเพื่อนลงกันไปครึ่งสนามแล้วเนี่ย
โอ้ยเนี่ยผมไปมาเนี่ยได้กำลังใจมาเต็มเลย
อือหือ ถ้ามึงยิงไม่เข้านะกูจะสั่งส้มไป
โอ้ย
เอ้ย ฟิว ยิงดิ ยิงเองดิวะรออะไรเนี่ย เออแค่นั้นแหละเออ ว้าว ฟิว ฟิว ไอ้ฟิว อะไรมึงอะฮะ มองกูนี่ คุยกับกู ก่อนลงไปตกลงกันว่าไงฮะ ทำไมมึงไม่ยิง
ผมพยายามแล้วนะพี่ ผมยิงตั้งลูกนึงแน่
แค่ลูกเดียวไอ้ฟิว มึงบอกว่ากูจะให้สอง
ผมทำไม่ได้
ทำไมมันจะทำไม่ได้วะฮะ กูเห็นนะเว้ยว่าหน้าโกอย่างโล่งมึงก็จ่ายอยู่นั่นแหละจ่ายเก่งจริงๆ
ก็ พี่อนาเขาไม่ให้ทำ
ฮะ แล้วพี่อนาเกี่ยวอะไรด้วยวะ
ก็ พี่อนาเขาไม่ให้ผมโชว์หล่อ ถ้าผมยิงเข้า ผมก็จะหล่อผมก็เลยไม่ทำ
คือ มึงจะบอกพวกกูว่าที่มึงไม่ยอมยิงเนี่ยเพราะมึงกลัวว่ายิงแล้วจะหล่อ
อืม
แล้วถ้าเกิดหล่อปุ๊บแฟนมึงก็จะหวงใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs>
แล้วกูเจ๋งปะล่ะ
สุดๆไปเลยครับ
เออดีเดี๋ยวกูสั่งซ่อมแม่งเลย
พี่ไม่เห็นกับความรักของผมหน่อยเหรอวะ
กูไม่เห็นหรอก ความรักมึงอ่ะกูเห็นแต่มึงไม่ยิง
โหพี่ พี่กล้าครับ
ไม่ต้องมาอ้อนกูเลยนอกจากจะได้ตีแล้วเนี่ย นู่น เดี๋ยวพี่อนางอนมึงด้วยแน่
โอ้ อืมงั้นจะสั่งให้ทำอะไรอ่ะ
อืม งั้นเอางี้ มันรักแฟนมันมากใช่ไหม ให้มันไปวิ่งรอบสนามแล้วตะโกนชื่อแฟนมันไปด้วยดีกว่า
ดีดี ดีงั้นมึงไปเลย
เอาจริงดิพี่
หรือมึงจะไม่ทำอ่ะ
เออเออทำก็ได้
ดีครับน้องชาย เริ่มได้เลยครับ
แต่ เขาจะเตะคู่ถัดไปแล้วนะพี่
มึงไม่ต้องลีลาไปได้แล้วไป ฟิววิ่งไป เร็ว ตะโกนด้วยเฮ้ย
แฟนผมชื่อนาครับ แฟนผมชื่อนาครับ แฟนผมชื่อนาครับ
ไม่ได้ยินเลยเว้ยดังๆไอ้ฟิว
แฟนผมชื่อนาครับ แฟนผมชื่อนาครับ
นี่ทำต่อไป
แฟนผมชื่อนาครับ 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 แฟนผมชื่อนาครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แฟนฟิลชื่ออันนา แล้วแฟนอันนาชื่ออะไรคะ
ก็ ชื่อฟิลไง
โอ้โห ประกาศมากรีกันทั้งโลกแล้ว
เกินไปละ
ยิ้มไม่หุบเลยอ่ะ
พอแล้ว
แฟนผมชื่อนาครับ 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 แต่ตั้งแต่ผมบอกแม่ไปตอนนั้นน่ะจนถึงตอนเนี้ย ผมก็ยังรักพี่เขาอยู่ ผมขอโทษที่ ผมทำอะไรให้พี่ไม่ได้เลย